พ่อคะ เวลาเรามองออกไปเราเห็นเป็นตัวตน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล สรรพสิ่งของ เรียกว่าเห็นผิดในวินัยของพระอริยะ แล้วที่เราเห็นคนอยู่ในขณะเนี้ย เรียกว่าเห็นผิดอย่างไรคะ
จะต้องเข้าใจก่อนว่า ทางปัญปัญจทวารคือห้าทวารเนี่ย ตาหูจมูกลิ้น กาย เนี่ยนะห้าทวารเนี่ยจะมีปรมัตถ์ คือรูปนามเท่านั้นเป็นอารมณ์ จะมีบัญญัติเห็นเป็นตัวตนสัตว์บุคคล สรรพสิ่งของไม่ได้ อย่างเราเรามองออกไปเนี่ย เราเห็นเป็นคนใช่ไหมถือว่าเห็นผิดยังไง ทางตาเนี่ยเห็นคนไม่ได้ ทางตาได้เห็นเห็นเพียงสีวันโนรูปารมณ์คือมี สภาพธรรมอยู่สองอย่างกับสีก็เห็นเท่านั้น ดับไปแล้วมีภวังค์ขั้น แล้วมาเกิดดับต่อทางใจคือมโนทวารเนี่ยหลายวาระเขาเรียกทวารคู่ ทางตาก็ต้องต่อทางใจทางหูก็ต้องต่อทางใจจมูกลิ้นกายเสร็จแล้วต้องต่อทางใจทุกครั้ง ตอนนี้เราไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก เราก็นึกว่าเอ๊ะเราเห็นคนแต่ทั้งนี้ไม่ใช่หมายความว่า เรา เราไม่ต้องอย่างอย่างสมมติว่าเราเราเห็นข้าวเนี่ยเราบอกเอ๊ะทางนั้นก็ไม่ต้องกินข้าวไม่ใช่ คือพระอริยบุคคลน่ะท่านรู้ทั้งบัญญัติกับปรมัตถ์ แต่จะเข้าใจพูดให้ชาวโลกซึ่งไม่ได้ไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันสกทาคามีให้เข้าใจเนี่ยก็ต้องอาศัยบัญญัติ อย่างเช่นอ้าวเธอไปไหนมานะอ้าวมันนั่งกันอยู่กี่คนก็ยังอาศัยบัญญัติใช่ไหมแต่ว่าโดยปรมัตถ์แล้ว ไม่มีคนไม่มีเรามองเห็นได้เพียงสี กับเห็นเท่านั้นทางตานะ สีเห็นดับไปมีภวังค์ขั้นแล้วมาเกิดดับต่อทางใจ ทางใจจะมีสัญญาขันธ์จำได้ ทำให้คิด ว่าอ๋อเนี่ยรูปร่างอย่างนี้เรียกว่าคน เพราะฉะนั้น เห็นคน จึงชื่อว่าเห็นผิดในอริยวินัย นะเพราะว่าเห็นคนไม่ได้เห็นเพียงสีเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกว่าสิ่งที่ได้เห็นคือทิฏฐัง ทิฏเถทิฏฐมตังภวิสติ ตรัสตัดกับท่านพาหิยะ เมื่อเห็นจักสักแต่ว่าเห็นในสิ่งที่ได้เห็น ใช่ไหมแล้วคิดต่อทางใจต่างหากถึงจะรู้ว่าเป็นคน เพราะฉะนั้นที่ว่าคือคือถ้าบรรลุเป็นพระโสดาบันได้น่ะจะต้องละความเห็นผิดเป็นตัวตนก่อน ตามสัตติสูตรสังยุตตนิกายสคาทวรรค ไปกดมือถือดูได้สัตติสูตรสอมหันอากาศตอ แล้วก็ตอสระอิสัตติสูตร
ค่ะ